<coughs> สวัสดีทุกคนนะครับพบกับ My Hero Academia นะฮะวันนี้ผมก็จะมาแบบว่า สุ่มตัวละครด้วยกันผมอยากได้ UR นะในส่วนตัวของผมผมอยากได้ของ ไอตัวของ ที่มันเป็นครึ่งไฟอ่ะ ผมอยากได้มันมากเลย แต่ไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อนเนาะ เนี่ยไอที่มันเป็นภาค The Movie ป่ะที่กำลังจะมาเนี่ยเดี๋ยว เนี่ยไอรูปบาคุโกะอ่ะไอเนี่ย มันเป็นชุดของภาค The Movie นะที่มันเพิ่งออกโรงมาแต่ยังไม่ออกของไทยมั้ง ผมอยากรู้เหมือนกันเนี่ย ส่วนตัวผมอยากได้ไอเนี่ยไอตัวน้ำแข็งเนี่ย อยากได้มากเลย คือเป็นความชอบส่วนตัวมันเป็นสองธาตุนะ น้ำแข็งมันช่วยลดเกราะ ไฟมันติดสถานะนั่นเองผมก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรมากมายหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆได้ยินเปล่ายังไม่รู้เลย โอเคมา จะได้หรือเปล่านะ มา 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 มาดิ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  โอ้โหไม่มา แล้วใหญ่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาครับทุกคนดูดิมาครับ มาที่ต่อกันเลย แต่ เดี๋ยวนี้โอเคไอตัวอะไรวะ โอ้โห โอ้โห ถือว่าไม่ได้การ์ดนะครับผม ได้ตัวละครมาผมไม่ถือว่าคุ้มนะแต่เราได้ตัวที่เราอยากได้โอเค แต่ผมอยาก ได้รูปปกมันนะครับ ตอนนี้เลย7ละอีกสักรอบไหม เนาะเอาอีกสักรอบแหละผมคิดว่าต้องอีกสักรอบน่าจะออกแหละมา 1 2 3ไปเลยมา มันจะออกให้ผมหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย มาดูกัน เนี่ยเดกุกับบาโกพร้อม มาดิ ศึกตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยไอ้สองคนนี้มันรักกันนะ มาดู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 ดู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  มาเลยเนาะ จะได้เอ้ยเอ้ยนี่ไงที่ผมต้องการเนี่ย เฮ้ยโคตรโคตรหล่อโคตรเท่อะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยมาอีกครับมาอีก มาอีกครับได้มา2อันผมถือว่าโอเค คุ้มแล้วกัน เนาะคลิปนี้ถือว่าคุ้มนะเปิดกาชา2อันนะ สำหรับผมถือว่าคุ้มนั่นเองเนาะ ก็ ยังไงก็คุ้มอยู่ดีเข้าใครที่อยากรู้ว่าถ้าอัพเต็มเป็นไงอย่าลืม กดติดตามเพื่อรอดูต่อไปนะ ไปแล้ว